ตาน กัปตันกัปตัน กัปตันกัปตัน กัปตันกับบรรดานะครับบรรดาเมีย นี่สายพี่คำหนักครับ อันนี้สายพี่เล็ก คอระยองครับผม อันนี้ตัวเมียสายพี่คำหนักครับ อันนี้ตัวผู้สายพี่เล็กนครระยองครับผม
ไปน้ำมันรถ